ฉันตกลงนะคะ แต่คุณจะให้ฉันไปเจอแม่คุณด้วยชุดแบบนี้งั้นเหรอคะ
อืม จริงด้วย งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน แม่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ้าว แล้วนี่แกไม่ได้ไปส่งหนูเชอรีนหรอกเหรอเมื่อคืน ทำไมหนูเชอรีนถึงออกมาจากห้องแกด้วยชุดนั้น
เมื่อคืนคุณเชอรีนเขาลืมคีย์การ์ดไว้ในกระเป๋านะครับ แล้วกระเป๋าก็อยู่ที่ร้าน ก็เลยทำให้กลับไม่ได้ ผมก็เลยให้ค้างที่นี่มันซะเลย
แล้วทำไมต้องเป็นห้องแกอะห้องอื่นก็มีนะ ไปนอนห้องแม่ก็ได้
ตอนนั้นมันกระทันหันนะครับ ผมก็ยังไม่ทันคิด งั้นเดี๋ยวผมไปส่งคุณเชอรีนก่อนนะครับ
<laughs> ไม่เชื่อหรอก ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันสองคนในห้องจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ นี่มันจะสายแล้วนี่นา งั้นฉันขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานสายเอา
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันตรงที่ทำงานนะ แล้วก็อย่ามาช้านักล่ะ ผมคิดถึง
<laughs> ฮะ นี่ลีโอ นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่มันห้องฉันนะ นี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ นายจะมาขโมยของใช่ไหม
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับพี่เชอรีน ฟังผมอธิบายก่อน น้องพี่
เสียงเอะอะโวยวายอะไรอยู่ข้างนอกเนี่ย อืมพี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่เห็นบอกกันเลย
นี่มันอะไรกันคอนนี่ อธิบายมาให้ชัดๆเลยนะ ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผมขอโทษครับ
ไม่ นายไม่ผิด นายไม่ต้องขอโทษ คนที่ผิดคือพี่สาวฉันต่างหาก เป็นหนูต่างหากที่ต้องถามว่าเมื่อคืนพี่ไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมถึงปล่อยให้หนูอยู่คนเดียว ยังดีนะคะ ที่ลีโอมาอยู่เป็นเพื่อนหนูเมื่อคืน ไม่งั้นเนี่ยไม่รู้ว่าหนูจะไปนอนที่ไหน
แต่ว่าเมื่อวานพี่เอาคีย์การ์ดไปด้วยนะ แล้วเธอเข้าห้องมาได้ยังไงอะ
โชคดีนะคะ ที่คีย์การ์ดที่พี่สั่งทำมันทำเสร็จเมื่อวานพอดี ไม่งั้นภาพที่พี่เห็นคงจะเป็นหนูอยู่กับลีโอ ไม่ใช่ลีโออยู่ที่นี่ แล้วเมื่อคืนพี่ไปไหนมา ทำไมโทรไปถึงไม่รับ พี่รู้ไหมว่าเมื่อคืนหนูเป็นห่วงพี่มากเลยนะ
เออ ให้ลีโอกลับไปก่อนได้ไหม แล้วพี่สัญญาว่าพี่จะเล่าความจริงทั้งหมดให้เธอฟัง
โอเคค่ะ พี่สัญญาแล้วนะ อย่าเบี้ยวล่ะ
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่น่าตื่นสายเลยอ่ะ พี่สาวเธอก็เลยเข้าใจผิดเลย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายซะหน่อย เป็นฉันเองต่างหากที่ขอร้องให้นายมาอยู่ด้วย แล้วนายยังจะมาโดนด่าเพราะฉันอีก ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องโทษตัวเอง งั้นฉันกลับก่อนนะ
อืม เดินทางกลับดีๆนะ
นี่เธอเป็นห่วงฉันเหรอ
บ้า ใครเขาจะไปเป็นห่วงนาย หลงตัวเอง
อืม แต่ยังไงก็ช่าง งั้นฉันจะกลับอย่างปลอดภัยตามที่เธอบอกแล้วกัน อืมใครจะมาทำงานได้ยังนะ มาช้าจัง คิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ยังไม่มาอีกแล้วเนี่ย
นี่บอสกำลังมองหาใครอยู่งั้นหรอคะ
คุณเชอรีน่ะ ยังไม่มาทำงานอีกหรือไง คุณมาพอดีเลย ตามผมไปที่ห้องด้วย ทำไมมาช้าจังเลยล่ะ ทั้งที่ผมก็บอกไปแล้วนี่ว่าห้ามมาช้า รู้ไหม มาช้าแบบเนี้ยต้องโดนลงโทษนะ
จะโดนลงโทษอะไรนะ อยากรู้จัง
ได้สิ คุณพูดเองนะ อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ นี่ไม่ใช่นะ ตรงนั้นน่ะคุณคำนวณผิดแล้ว แล้วไหนจะตรงนี้อีก พิมพ์ผิดอีก
หมดกันบทลงโทษแสนหวานที่ฉันคิดไว้ กลายเป็นว่าเขาใช้งานฉันหนักกว่าเดิมซะอีก ทำยังไงได้ล่ะ เขาสั่งอะไรฉันก็ต้องทำนี่เนาะ รักเขา
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะย้ายคุณมาทำงานในตำแหน่งเลขาส่วนตัวของผม
แล้วคุณจูเลียล่ะคะ เขาจะรู้สึกยังไง ที่ฉันมาแย่งงานของเขา
คุณจูเลียเขาไม่คัดค้านอะไรครับ เขาบอกว่าดีซะอีกจะได้มีคนมาช่วยงานเขา ทำกันหลายๆคนงานจะได้เสร็จเร็วขึ้น แล้วอีกอย่างผมจะได้สอนงานคุณง่ายหน่อย เผื่อวันไหนที่เราแต่งงานกัน คุณก็ต้องมาช่วยผมบริหารบริษัทแห่งนี้อยู่แล้ว
เพิ่งจะคบกันเอง คุณก็พูดถึงเรื่องแต่งงานแล้วเหรอคะ
ไม่ว่าจะช้าหรือว่าจะเร็ว คนที่ผมอยากแต่งงานด้วยก็มีแค่คุณเท่านั้นละครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าพี่เดวิดเขาเลิกงานหรือยังคะ ตอนนี้บอสเขาจะออกไปข้างนอกแล้วค่ะ มีธุระอะไรงั้นเหรอคะ อ๋อค่ะ นี่ถือว่าเป็นเดทแรกของเราสองคนเลยนะ
วันนี้ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้ว ไม่ทราบว่าคุณเชอรีนของผมเนี่ยอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมนะ
ขอแค่ได้กินด้วยกันกับคุณ อะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
แหมเลี้ยงง่ายจังเลยนะครับ
<laughs> ก็รีบรับไปเลี้ยงสักทีสิคะ นี่มันยายผู้หญิงคนนั้นนี่ยายผู้หญิงที่มันด่าฉัน แล้วนี่มันยังจะมาแย่งพี่เดวิดของฉันอีก ได้ แล้วเราจะได้เห็นดีกันยายผู้หญิงหน้าด้าน
มีอะไรไม่สบายใจงั้นหรอคะ ฉันเห็นคุณนั่งเหม่อมานานแล้วนะ
ก็พอผมย้ายคุณมาตำแหน่งเลขาส่วนตัว ตำแหน่ง HR มันก็เลยว่าง ตอนแรก ผมกะว่าจะหาพนักงานเอง แต่แม่ของผมบอกว่าให้เอาเทียน่ามาทำงานด้วย แล้วเห็นว่าทั้งสองมันจะไม่ค่อยถูกกัน ผมก็เลยกลัวคุณไม่สบายใจน่ะ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เซ็นอนุมัติ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ ฉันแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกค่ะ ถึงเราสองคนจะไม่ค่อยถูกกัน แต่ฉันเชื่อนะคะว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้
แล้วถ้าหากเขาทำให้เราสองคนผิดใจกันล่ะ ก็ได้ ผมเซ็นอนุมัติก็ได้ แต่ถ้าเขาทำให้คุณไม่สบายใจ ผมจะไล่เขาออกทันที
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เดวิด ต่อไปนี้เราก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วสินะ
ที่เธอควรขอบคุณไม่ใช่ฉัน แต่คือคุณเชอรีนต่างหาก
ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะคุณเชอรีน เรื่องที่แล้วแล้วมาก็ให้มันผ่านไปเถอะนะคะ
มีธุระอะไรเหรอคะคุณเทียน่า หรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับงาน
เปล่าหรอกค่ะ ฉันแค่มาดูอะไรให้มันแน่ใจนะคะ ฮึมมีความสุขไปเถอะ
แล้วนายบอกจะมาสายหน่อย ที่แท้ก็แอบมาชงกาแฟให้นี่เอง
ขยันทำงานแต่เช้าเลยนะคะ
เป็นเพราะได้กาแฟตอนเช้าของคุณไงล่ะครับเลยทำให้ผมมีแรงทำงานขนาดนี้ ขอบคุณนะ
กาแฟตอนเช้าอะไรคะ ฉันเพิ่งจะมาถึงเองนะ
ก็แค่จะมาชงกาแฟให้ผม ก็ไม่เห็นต้องโกหกเลยนะครับว่าจะมาสาย
โกหกว่ามาสายอะไรกันคะ และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่ากาแฟที่คุณพูดถึงน่ะมันมาจากไหน
กาแฟแก้วนี้คุณไม่ได้เป็นคนชงจริงๆหรอครับ
ก็จริงนะสิคะ ฉันจะโกหกคุณทำไม